เสียหายแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวมาพักใหญ่ๆแล้วก็มีข่าว่อัปเดตทุกวันเลยสำหรับหนุ่มบอมธนินค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่รู้กัน
ใช อืม
สาวโฟกัสเนี่ยออกมาแฉโดยการโพสต์คลิปนั่นเองค่ะเขาบอกว่ามีคนเนี่ยขุดคุยว่าหนุ่มบอมเนี่ยแอบคบซ้อนกันอีกถึง5คนพี่แอร์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่5แล้วค่ะ
ใช่ อืม อืม ทำไมล่ะ
มันยังมีสาวโผล่มาอีกค่ะไม่ว่าจะเป็นสาวแนนศศิราสาวนิชานัทนิชาแล้วก็รวมไปถึงแนตตี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กอีกด้วยเป็นไงคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยยกให้หนุ่มบอมเนี่ยนะคะเป็นคาสโนวาตัวพ่อแล้วแต่หนุ่มบอมเนี่ยก็ขอแก้ข่าวเลยว่าสาวแนนศศิราเนี่ยเป็นเพื่อนจริงๆผมอยากให้เรื่องนี้จบนะเพราะว่าเรื่องของผมเนี่ยก็จบลงไปแล้วถ้าไปพูดถึงมันอีกมันก็ไม่มีอะไรที่ดีผมไม่อยากให้ใครมาดูถูกพาดพิงหรือว่าพูดถึงเรื่องแบบนี้ถ้าสมมติว่าฝ่ายหญิงเนี่ยพอมีข่าวมาฝ่ายหญิงเนี่ย
อืม โห อือหือ อืม อืม ค่ะ อืม
จะเป็นคนเสียหายนึกออกไหมก็เลย่แบบเฮ้ยจบสักทีเถอะเพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครเสียหายไปมากกว่านี้นั่นเองและที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นหนุ่มบอมเนี่ยไปจุฬาบ่อยมากๆเพราะว่าสาวแนนเนี่ยเรียนอยู่จุฬาเขาบอกว่าไปเล่นบาสที่จุฬาเนี่ยบ่อยนะ
ใช อืม อืม อืม
เพราะว่าบ้านอยู่แถวนั้นไม่ได้ไปหาแนนแต่อย่างใดเลยค่ะส่วนความสัมพันธ์กับสาวแนนเนี่ยก็เป็นแค่เพื่อนกันคุยกันปกติเหมือนเพื่อนทั่วๆไปนี่แหละ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าสาวแนนเนี่ยที่ออกมาพูดเนี่ยเหมือนแบบเฮ้ยโดนบอมหลอกนะเขาก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆว่า
เออ
โฟกัสกับแนนเนี่ยไปคุยอะไรกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะเราก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคนขุดคุ้ยออกมาคือไม่ได้ซ่อนกิ๊กแค่5คน
อืม ค่ะ อืม อือหือ
มันดันกลายเป็น7คนพี่แอร์เขาบอกว่าโห
อืม
ผมเนี่ยนะก็คือ7เนี่ยมีทั้งนิชาแล้วก็แนตตี้เขาบอกว่า
อือหือ
ผมเนี่ยนะคุยกับนิชาไม่มีเลยที่คุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องปรึกษากันเรื่องเรียนมากกว่าเพราะว่าตอนนี้น้องกำลังจะเรียนมหาวิทยาลัยก็เลยปรึกษาเฮ้ยพี่บอมจะเรียนที่ไหนดีที่ไหนดีอะไรประมาณนี้ส่วนแนตตี้เนี่ยเคยไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่าไปเป็นกลุ่มไม่ได้ไปกัน2ต่อ2 ค่ะรวมไปถึงหลายคนเนี่ยก็ยังบอกว่าเฮ้ยบอมจีบแนตตี้นะอะไรอย่างนี้หนุ่มบอมก็แก้ข่าวไม่ใช่แน่นอนน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่านั่นเองค่ะส่วนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยสั่งห้ามให้หนุ่มบอมเนี่ยพูดถึงเรื่องความรักแล้วหนุ่มบอมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพักการพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยมากๆเลยนะเพราะว่าผมยังไม่พร้อมกับเรื่องนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะหนุ่มบอมเนี่ยก็เลยได้ฉายาไปเลยค่ะคาสโนวาตัวพ่อหนุ่มบอมก็เลยบอกว่าจะเรียกใครจะเรียกผมว่าอะไรก็แล้วแต่เห็นจะสมควรเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เออ อืม ค่ะ ก็คงต้องเป็นแบบนี้แล้วนะ
ก็คือตอนแรกมัน5ไงพี่แอนนี่โผล่มาอีก2เป็น7 ไหม
เออไม่เราจะมีอีกมะเราจะมีออกมาเป็น 10มะ
เดี๋ยวรอดูต่อไปเรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกว่าเรามีข่าวของหนุ่มบอมเนี่ยมาอัปเดตกันตลอดอยู่แล้วช่วงนี้นะ
เออ อ่ะเป็นกำลังใจให้หนุ่มบอมแล้วกันนะคะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปเร็วๆแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
อ่ะมากันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับสาวมิ้นท์ชาลิดานั่นเอง
ค่ะ
มันมีข่าวออกมาค่ะว่าสาวมิ้นเนี่ยกำลังจะทำธุรกิจร่วมกับหนุ่มภูผาเตชะนรงค์ที่สำคัญยังมีข่าวมาอีกนะคะว่าสาวมิ้นของเราเนี่ยเตรียมเก็บเงินผ่อนบ้านถึง50 ล้านด้วยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะ
โอ้โห ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องขออัปเดตเรื่องของละครกันหน่อยที่มาที่ไปของละครเนี่ยที่ทำให้มีเงิน
อืม
ไปทำบ้านใช่ไหมเขาบอกว่ามีละครเรื่องนี้เลยค่ะแก้วตาหวานใจนั่นเองเล่นกับพี่บอยปกรณ์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมี
นั่นน่ะสิ
fitting เนี่ยประมาณเดือนเมษายนนั่นเองรับบทเป็นไข่หวานค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะมีนิสัยห้าวออก tomboy เลยที่สำคัญเรื่องนี้เนี่ยต้องขับรถทัวร์ด้วยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยในบทเนี่ยก็คือมีกิจการรถทัวร์ที่สำคัญพี่บอยเนี่ยออกแนวเรียบร้อยแล้วก็รักเด็ก
อืม ค่ะ
คิดภาพไม่ออกเลยว่าพี่บอยเรียบร้อย
อืม และไอ้รักเด็กเนี่ยเชื่อแต่ว่าถ้าเรียบร้อยเนี่ยมันนึกสภาพไม่ออกว่าจะเป็นหนุ่มบอยได้ยังไงเอ
จะเป็นยังไง เรียบร้อยเนี่ย รอดู <laughs> สำหรับเรื่องนี้อะหนักใจตรงไหนหรือเปล่าคะสำหรับบทนี้นะคะเขาบอกว่าที่หนักใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการขับรถทัวร์เพราะว่ามันเป็นรถที่ใหญ่แล้วก็แน่นอนแหละสาวมิ้นของเราคงไม่เคยขับอยู่แล้วก็ต้องมีการไปเรียนเพิ่มเติมนะคะอะมาถึงประเด็นกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกับหนุ่มภูผาเองจริงหรือเปล่าสาวมิ้นของเราตอบแบบนี้เลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่คิดที่จะทำธุรกิจอะไรเพราะว่าเนี่ยอยากจะเรียนให้จบก่อนแล้วก็นักข่าวก็ถามต่อนะคะว่าหนุ่มภูผาเนี่ยมีคำชวนบ้างหรือเปล่ามีการชวนบ้างไหมเขาบอกว่าไม่มีเลยค่ะเพราะว่าภูผาเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจใหม่ก็ยังคงไม่กล้าที่จะแบบให้ใครเข้ามาร่วมหุ้นด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอ่ะรวมไปถึงเรื่องของการผ่อนบ้านที่ราคา50
อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ล้านจริงไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึง50 ล้านแต่ว่าก็เก็บไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยบ้านเนี่ยเสร็จไปแล้ว 50% ก็มันต้องมีเรื่องให้คิดเยอะค่ะเพราะว่ารายจ่ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะจริงๆเลย
ค่ะ อืม
อะรวมไปถึงเรื่องของละครที่ตอนนี้กำลังฉายอยู่นั่นก็คือคิวบิกนั่นเองเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเวลาจะเล่นเป็นนางเอกเรื่องไหนมันก็จะต้องมีข่าวหรือว่าต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้แบบเกิดกระแสขึ้นมาในสังคมอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเหนือเมฆ 2ก็จะมีการแบนไปอย่างล่าสุดก็เป็นคิวบิกที่หนุ่มบอมก็มีข่าวคราวขึ้นมาเขาบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เหนื่อยไหมแล้วก็กดดันหรือเปล่าเพราะว่าเป็นนางเอกเรื่องไหนเนี่ยก็มีข่าวแบบนี้ตลอดเลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็ทำต่อไปค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติของคนเราอยู่แล้วจริงๆเนี่ยกระแสมันก็ดีแฟนคลับเนี่ยก็เหมือนจะชอบในบทบาทที่เราได้รับด้วยนะคะ
ค่ะ
มีอาการนอยไหมเขาบอกว่าไม่นอยเลยรู้สึกดีใจด้วยที่แฟนๆชอบนะคะอ่ะ รวมไปถึงเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่า character ของสาวมิ้นเนี่ยแย่งซีนพระเอกเขาบอกว่า
อืม
ก็ด้วย character ของมิ้นเนี่ยที่เป็นเด็กอยู่แล้วแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยแสดงเป็นเหมือนตัวการ์ตูนคนอื่นๆเนี่ยก็เลยแบบว่าต้องดู over acting ดูเยอะว่างั้นเถอะส่วนพี่บอมเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มมาดนิ่งดูเคร่งขรึมอะไรอย่างนี้ก็
อ๋อ ค่ะ
นั่นแหละก็ไปติดตามกันต่อแล้วกันนะคะสำหรับคิวบิกอย่าเพิ่งแบนนะอย่าเพิ่งแบนหนุ่มบอมนะจริง
จริงๆแล้วเนี่ยมันที่หนุ่มบอมเป็นข่าวเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับละครนะถ้าแยกแยะดีๆเนี่ยละครกับเรื่องข่าวบางทีแบบคนเราอะเนาะมันก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้หรอกก็ต้องติด
อืม ไม่ได้เกี่ยว เออ ใช่ อืม
เรียกได้ว่าฝากติดตามดีกว่าผลงานของหนุ่มบอมธนินแล้วก็สาวมิ้นท์ชาลิดากับละครเรื่องคิวบิกทางช่อง3นั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ นั่นเองจ้ะ
เรามาปิดท้ายวันนี้ค่ะกับข่าวแซ่บๆอีกหนึ่งข่าวที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยคงแบบจะตกใจกันนิดนึงกับข่าวของสาวแคนดี้รากแก่นที่เขาบอกว่าเอาแล้วไงแคนดี้เผยหนุ่มกรรชัยเคยหยอดตนบ้างเหมือนหมาหยอกไก่ค่ะเขาบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็อาจจะมีข่าวดีแล้วก็ลงหลักปักฐานกับพี่เมย์เฟื่องอารมณ์อยู่มารอมารอถึงขั้นเนี่ยพากันไปทำกิฟต์เตรียมตัวมีลูกแล้วด้วยนะแถมมีข่าวมาว่าย่องจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้ค่ะพี่หนุ่มกรรชัยของเราเนี่ยยังไม่ทิ้งลายเสือเพราะว่าล่าสุดค่ะมีข่าวว่าแอบไลน์จีบนักร้องสาวแคนดี้รากแกนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฝ่ายชายเนี่ยก็เคยออกมายอมรับแล้วต่อหน้าสาวเมย์ว่าคุยไลน์จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นกิ๊กกันค่ะแต่ว่าที่แรงไปกว่านั้นเนี่ยกลับเป็นทางฝ่ายสาวแคนดี้ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็โพสต์อินสตาแกรมเลยค่ะว่าเมียเผลอแล้วเจอกันนะคะที่รัก
อืม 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 วะ
เป็นยังไงงานนี้ค่ะเลยโดนโยงว่าเจ้าตัวเนี่ยพูดถึงใครจะหมายถึงพี่หนุ่มกรรชัยของเราหรือเปล่าสาวแคนดี้ก็ขอแก้ข่าวเลยนะคะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากตอนที่แคนดี้ไปอังกฤษแล้วบังเอิญว่าแคนดี้โพสต์ขึ้น
เออ ค่ะ
IG แต่ว่าที่โพสต์ใน IG นั้นไม่ได้เกี่ยวกับพี่หนุ่มเลยนะเอาแล้วโพสต์ทำไมจะโพสต์ถึงใครแต่โดนจับประเด็นว่าที่โพสต์นั้นบอกพี่หนุ่มหรือเปล่า
อืม อ่า
เรื่องของเรื่องคือเราทักไปใน IG พอรู้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยนะคะไปอังกฤษเนี่ยก็เลยทักไปในฐานะที่รู้จักกันแล้วก็รู้อยู่เต็มอกเราด้วยว่าเขาเนี่ยไปกับสาวพี่เมย์ของเรา
อืม พี่เมย์
ใช่แล้วค่ะเขาก็บอกว่าแต่ประเด็นเนี่ยคือเราเนี่ยไม่ได้นัดกันนะคือไม่ได้แอบนัดกันแล้วก็ไม่ได้เป็นกิ๊กกันด้วยคือเป็นพี่น้องกันธรรมดานั่นเองแต่ยอมรับว่าช่วงแรกๆเนี่ยฝ่ายชายเคยหยอดแบบหมาหยอกไก่เขาก็เหมือนกับประมาณว่าตอนนี้อยู่แถวไหนอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยไปกินกาแฟกับพี่ไหมอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ เออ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  อื มเขาอาจจะชวนเป็นแบบว่ามารยาทหรือเปล่าอย่างนี้
แต่สาว แต่ฝ่ายสาวบอกว่าเอาก็เหมือนหมาหยอกไก่อะไรอย่างงี้ไป
อ๋อเหรอเอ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 อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเขาบอกแล้วความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันเพราะว่าฝ่ายชายอย่างพี่หนุ่มเนี่ยค่ะเหมือนเป็นพี่ชายที่เป็นคนสนิทดีกว่าเวลามีปรึกษาอะไรเนี่ยก็ให้คำปรึกษาได้แต่ที่ขึ้น
เออ ค่ะ อืม
IG เนี่ยว่าเมียเผลอแล้วเจอกันนะคะที่รักอันนี้เราไม่ทราบจริงๆว่าหมายถึงใครเดี๋ยวถ้าเจอสาวแคนดี้เนี่ยจะถามให้นะว่าหมายถึงใคร
เออกลัวนะเนี่ยพูดเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอีกนะเพราะว่าพี่หนุ่มกับพี่เมย์เนี่ยเขาก็ก่อนหน้านี้นานมากแล้วเป็นหลายๆปีแล้วว่าเขาก็เคยมีข่าวเรื่องของมือที่ส่งมือที่สามอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะเอออะรอติดตามแล้วกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วสาวแคนดี้เนี่ยจะหมายถึงใคร
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเจอแล้วถามให้จริงๆเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงสงสัยจริงๆว่าเอ๊ะหมายถึงใครแต่ว่าสาวแคนดี้เนี่ยก็ได้บอกเรานะจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อนะว่าพี่เมย์เนี่ยคงไม่เข้าใจผิดหรอกเพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยคงไม่ลดตัวมาเอาแบบมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับสาวแคนดี้เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันพี่หนุ่มกับพี่เมย์เนี่ยคือคบกันมานานแล้วคือแบบเอ้ยเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะรู้จักนิสัยกันดีแต่ว่ายืนยันเลยนะคะความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแค่พี่ชายกับน้องสาวเท่านั้นเอง
เนาะ เออ จริง อืม อืมอืม อ๋อมากุ๊กกิ๊กเออ อืม โอ้ 10 กว่าปี เออ โอเคเฮ้ยรอดไปนะสำหรับเรื่องนี้เกือบแล้วอะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคุยข่าวบันเทิงนั่นเองค่ะก่อนจากกันนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยสามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะที่อยู่ด้านล่างค่ะให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายแนะนำติชมรายการค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ